สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของประเทศมาเลเซียค่ะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวทิพยสุดาเกตุพุ่มค่ะ
ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ คำสิงค้าค่ะ
ดิฉันนางสาวณชริดา กูดอ้วค่ะ การก่อตั้งประเทศของมาเลเซียนะคะ ชาวมาเลในยุคแรกๆ ตั้งถิ่นฐานรวมตัวกันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ กระจายอยู่ทางตอนเหนือของแหลมมลายู ซึ่งดินแดนแถบนี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรสำคัญในภูมิภาค รวมทั้งอาณาจักรสยามตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ จนกระทั่งสหรัฐราชอาณาจักรได้ขยายอิทธิพลเข้ามาในคาบสมุทรมลายูยึดครองรัฐต่างๆ รวมถึงสี่รัฐของมลายูของไทย คือ กลันตัน ตรังกานู ไทยบุรี เกดะ และปะลิสต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ได้รวมรัฐบาซาและซาราวักในเกาะบอร์เนียวเข้าไว้ด้วย และเปลี่ยนชื่อเป็นมาเลเซีย ภูมิประเทศ มาเลเซียตะวันตกมีภูเขาทอดยาวทางตอนกลางเกือบตลอด ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการคมนาคม ขณะที่ที่ราบด้านตะวันตกซึ่งกว้างกว่าด้านตะวันออก เป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญคือ เขตปลูกยางพารา และปาล์มน้ำมัน ด้านมาเลเซียตะวันออกส่วนใหญ่เป็นภูเขา ที่ราบสูงอยู่ทางตอนในมีที่ราบย่อมๆ อยู่ตามชายฝั่งทะเล ภูมิอากาศตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร มีอากาศร้อนชื้น อยู่ในอิทธิพลของลมมรสุม อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส มีปริมาณฝนค่อนข้างมากเกือบตลอดทั้งปี แต่ภูมิอากาศฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกต่างกัน ขึ้นอยู่กับทิศทางของลมมรสุม ส่วนชายฝั่งทะเลตะวันออกช่วงพฤศจิกายนถึงมีนาคมเป็นฤดูมรสุม อากาศแปรปรวน ทะเลมีคลื่นแรง ไม่เหมาะกับการท่องเที่ยวและการเล่นกีฬาทางน้ำ ชายฝั่งทะเลตะวันตก ฤดูฝนช่วงแรกเริ่มตั้งแต่เมษายนถึงพฤษภาคม และมีฝนตกชุกอีกช่วงหนึ่งตั้งแต่ตุลาคมถึงพฤศจิกายน แต่โดยทั่วไปภูมิอากาศในมาเลเซียอยู่ในเกณฑ์ดี อาณาเขต ทิศเหนือติดกับประเทศไทย ทิศตะวันออกติดทะเลซูลูและฟิลิปปินส์ ทิศใต้ติดประเทศสิงคโปร์ ทิศตะวันตกติดช่องแคบมะละกาและอินโดนีเซีย ลักษณะภาษามาเลเซีย คือภาษามาเลย์ บาฮาซา นอกจากนี้มีการใช้ภาษาอังกฤษ จีน และทมิฬ ภาษามาลายูมาตรฐาน ประชากร จำนวนประชากร สามสิบสามล้านเก้าแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านคน เชื้อสายมาเลย์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อินเดีย หกเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนประชากรจำแนกตามอายุ วัยเด็ก ศูนย์ถึงสิบสี่ ปี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ วัยรุ่นถึงวัยกลางคน สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วัยชรา หกสิบห้า ปีขึ้นไป แปดเปอร์เซ็นต์ อายุเฉลี่ยของประชากร เจ็ดสิบห้า ปี ชาย เจ็ดสิบสาม ปี หญิง เจ็ดสิบเจ็ด ปี อัตราการเกิด สิบห้า คนต่อประชากร หนึ่งพัน คน อัตราการตาย หก คนต่อ หนึ่งพัน คน อัตราการเพิ่มขึ้นของประชากร หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
การเมืองการปกครอง เมืองหลวง กรุงกวาลาลัมเปอร์ ก่อตั้งประมาณ คศหนึ่งแปดห้าศูนย์ พศสองสามเก้าสาม มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร มีประชากรราว หนึ่งจุดหก ล้านคน รูปแบบการปกครอง สหพันธ์ระบบรัฐสภา ราชาธิปไตย โดยการเลือกตั้ง ยังดีเปอร์ตวน อากง กษัตริย์ สมเด็จพระราชาธิบดี อิบราฮิม เวลา ประเทศมาเลเซียจะเร็วกว่าประเทศไทยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง การแบ่งเขตการปกครองแบ่งออกเป็น สิบสาม รัฐ และ สาม ดินแดนสหพันธ์ โดย สิบเอ็ด รัฐกับ สอง ดินแดนสหพันธ์อยู่ในมาเลเซียตะวันตก และอีก สอง รัฐกับ หนึ่ง ดินแดนสหพันธ์ อยู่ในมาเลเซียตะวันออก แต่ละรัฐแบ่งออกเป็นเขต แต่ละเขตแบ่งออกเป็นมูกริม และรัฐซาบะ และรัฐ ซาราวัก เขตในรัฐจะถูกจัดกลุ่มโดยบาฮาเกียน ค่าเงินตรา สกุลเงินตัวย่อสกุลเงินริงกิต เอ็ม อาร์ วาย โดยทั่วไปจะใช้ อาร์ เอ็ม เป็นสัญลักษณ์ เดิมมีชื่อเรียกว่า ดอลลาร์มาเลเซีย เหรียญ ห้า เซนต์ สิบ เซนต์ ยี่สิบ เซนต์ ห้าสิบ เซนต์ ธนบัตร หนึ่ง ริงกิต ห้า ริงกิต สิบ ริงกิต ยี่สิบ ริงกิต ห้าสิบ ริงกิต และ หนึ่งร้อย ริงกิตค่ะ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินจากริงกิตมาเลเซียถึงสกุลเงินบาทไทย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เมื่อเงิน หนึ่ง ริงกิตมาเลเซียมีมูลค่าเท่ากับ เจ็ดจุดแปดเจ็ดสี่สอง บาทไทยค่ะ และนี่คือธนบัตรนะคะ จุดแข็งนะคะ รายได้เฉลี่ยประชากรต่อคนต่อปีเป็นอันดับ สาม ของอาเซียน มีปริมาณสำรองน้ำมันมากเป็นอันดับ สาม และก๊าซธรรมชาติมากเป็นอันดับ สอง ของเอเชียแปซิฟิก ระบบโครงสร้างพื้นฐานครบวงจร มีแรงงานมีทักษะค่ะ จุดอ่อนนะคะจำนวนประชากรค่อนข้างน้อยทำให้ขาดแคลนแรงงาน โดยเฉพาะแรงงานระดับล่างค่ะ โอกาส หนึ่ง กฎเกณฑ์ทางการค้าของ ดับเบิลยู ที โอ ที่สนับสนุนให้เกิดการค้าเสรีและลดการกีดกันทางการค้าด้านภาษี และทำให้การส่งออกอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์มีแนวโน้มดีขึ้น สอง เป้าหมายทางการตลาดของกลุ่มผู้ผลิต สินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์สู่กลุ่มประเทศยุโรป อเมริกา และตลาดใหม่อื่นๆมีมากขึ้นค่ะ อุปสรรค หนึ่ง การเปิดเสรีทางการค้าทำให้สินค้าจากต่างประเทศเข้ามาแข่งขันได้เสรีมากขึ้นค่ะ สอง เทคโนโลยีและรูปแบบการผลิตภัณฑ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยต้องโดยต้องใช้การลงทุนสูงทำให้มีความเสี่ยงสูงค่ะ ภาวะเศรษฐกิจธนาคารกลางมาเลเซียเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการว่าเศรษฐกิจของมาเลเซียขยายตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม พศ สองห้าหกหก กรกฎาคมถึงกันยายน เมื่อเทียบเป็นรายปี โดยถือเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่เศรษฐกิจของมาเลเซียเติบโตอย่างอ่อนแอเนื่องจากถูกกดดันจากการส่งออกที่ซบเซาค่ะ เครื่องชี้วัดเศรษฐกิจที่สำคัญ ธนาคารกลางมาเลเซียกล่าวว่าเศรษฐกิจมาเลเซียจะขยายตัวระหว่าง สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกหก เทียบกับ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกห้า ขณะที่ในเดือนตุลาคม ธนาคารโลกได้ปรับลดขั้นการเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจมาเลเซียสู่ระดับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับปี สองห้าหกหก โดยให้เหตุผลว่าอุปสงค์จากต่างประเทศชะลอตัวลงค่ะ
ค่ะ ต่อมาคือเมืองสำคัญนะคะ เมืองสลังงอค่ะ และก็เมืองยะโฮ เมืองปีนังค่ะ ต่อมาคือสถานีที่ท่องเที่ยวที่นิยมกันนะคะ ค่ะหนึ่งค่ะ พิชิตยอดเขาคินาบาลูค่ะสองตึกแฝดเปโตรนัสค่ะสามเกาะลาวาค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ นโยบายการค้าต่างประเทศค่ะ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ การส่งเสริมความเป็นชาตินิยมอย่างเข้มแข็งค่ะ เพื่อรักษาผลประโยชน์ สอง การสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประเทศกับกำลังพัฒนาด้วยกันนะคะ สาม ค่ะ การปกป้องและส่งเสริมผลประโยชน์แห่งชาติ ด้านความมั่นคง ทางเศรษฐกิจและผลประโยชน์ที่สำคัญอื่นๆ ค่ะ สี่ นะคะ การส่งเสริมการศึกษา การแสวงหาความรู้ และการใช้หลักธรรมาภิบาล ตลอดจนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมค่ะ ที่มีผู้คนหลายเชื้อชาติและศาสนาค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะคือการค้าระหว่างมาเลเซียและไทยค่ะ มาเลเซียถือได้ว่าเป็นคู่ค้าที่สำคัญของไทยนะคะ ที่มีมูลค่าการค้าชายแดนสูงที่สุดในบรรดาประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดค่ะ ในทางเดียวกันนะคะ ไทยเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นคู่ค้าที่สำคัญของมาเลเซียเช่นเดียวกันค่ะ ข้อมูลการค้าชายแดนของทั้งสองประเทศในคศ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง นะคะ ชี้ให้เห็นว่าการส่งออกของไทยไปยังมาเลเซียมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ คืออัตราการขยายตัวของมาเลเซียค่ะ การวิจัยที่ดำเนินการโดย เอฟ ไอ ดี เอฟ Research ชี้ให้เห็นว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การขายในการค้าของประเทศมาเลเซียเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ ส่วนประกอบหลักที่มีส่วนร่วมในการเติบโตนะคะ รวมถึงการขายยานพาหนะ และการค้าปลีกที่เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบสองจุดสาม และร้อยละ เก้าจุดศูนย์ ตามลำดับค่ะ ในขณะนี้ที่การค้าส่งการค้าส่งเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นร้อยละ ห้าจุดสอง ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ คือคืออัตราการขยายตัวแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ มีทั้งหมด หก ปีดังนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มูลค่าการค้าติดลบ สองจุดห้าสอง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การส่งออกนะคะ ติดลบ สิบสี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การนำเข้านะคะ สิบจุดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดุลการค้านะคะ ติดลบ สี่จุดสี่จุดสามแปด ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ต่อมาปีที่ สองพันหกร้อยหกสิบสาม นะคะ มูลค่าการค้า หกจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การส่งออก สิบจุดแปด ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การนำเข้านะคะ หนึ่งจุดหก ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดุลการค้า หกสิบสี่จุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ต่อมาปีที่สามนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มูลค่าการค้า สามสิบสี่จุดหกเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การส่งออก สี่สิบหกจุดเก้าสอง ดอลลาร์สหรัฐ การนำเข้า ยี่สิบสองจุดห้าสอง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดุลการค้านะคะ ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ปีที่สี่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มูลค่าการค้านะคะ แปดจุดแปด แปด จุดขอ คิดไม่ตาลองนะ ต่อมาปีที่สี่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มูลค่าการค้า แปดจุดศูนย์แปด ดอลลาร์สหรัฐ การส่งออก สี่จุดสามศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ การนำเข้า สิบสองจุดห้าสี่ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดุลการค้าค่ะ ห้าจุดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ค่ะ มาต่อมาเป็นปีที่ห้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่าการค้าค่ะ ติดลบ สิบแปดจุดเก้าสี่ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การส่งออกติดลบ สิบห้าจุดหกเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การนำเข้าติดลบ ยี่สิบสองจุดแปดสาม ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดุลการค้า สองจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ต่อมาที่ปีสุดท้ายนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีตั้งแต่เดือนมกราถึงพฤษภานะคะ ครึ่งปีแรกค่ะ ดุลมูลค่าการค้า สิบจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การส่งออก ห้าจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ การนำเข้า ห้าจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดุลการค้านะคะ สิบเก้าจุดห้าสอง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ค่ะ ต่อมาคือสินค้านำเข้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สารเคมีและเคมีภัณฑ์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมค่ะ เครื่องจักรอุปกรณ์และส่วนประกอบโลหะค่ะ ตลาดนำเข้าที่สำคัญของมาเลเซียนะคะ คือจีน สิงคโปร์ ไต้หวัน สหรัฐ ไทยค่ะ สินค้าส่งออกนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม สารเคมีและเคมีภัณฑ์ ก๊าซธรรมชาติเหลว โลหะค่ะ ส่งออกที่สำคัญของมาเลเซียนะคะ สิงคโปร์ จีน สหรัฐ ญี่ปุ่น ฮ่องกง ไทยค่ะ พวกเราหวังว่าข้อมูลที่นำเสนอไปจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่รับชมนะคะ หลังจากนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ